ROSÉ แบล็คพิงค์ค่ะ ขึ้นแคมเปญชุดใหม่ของแบรนด์กระเป๋าเดินทางสุดหรูในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อย่าง Rimowa แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้นักประพันธ์เพลงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่าง Hans Zimmer มาทำเพลงประกอบให้ด้วย สี่สาวแบล็คพิงค์ค่ะ ตอนนี้แต่ละคนเริ่มมีงานของตัวเองออกมาทยอยให้แฟนๆ ได้รับชมกันแล้วนะคะ อย่างล่าสุดในคลิปนี้ก็ถึงคราวของน้อง ROSÉ ค่ะ ก็ได้ขึ้นแคมเปญชุดใหม่ของแบรนด์กระเป๋าเดินทางสุดหรูนะคะ ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อย่างแบรนด์ Rimowa ร่วมกับนักแข่งฟอร์มูล่าวันค่ะ อย่างลูวิส แฮมิลตัน แล้วก็นักฟุตบอลระดับโลกชาวฝรั่งเศสชื่อดังของทีม เปแอสเช อย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ เอาจริงๆนะคะ แค่สองชื่อนี้ก็ขนลุกสะเทือนวงการระดับโลกไปแล้วค่ะทุกคน โดยการร่วมงานครั้งนี้เป็นแคมเปญชุดใหม่ที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์ Never Still นะคะ ที่เป็น tagline ของ Rimowa แล้วก็นับเป็นแบรนด์ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช แบรนด์ที่สองนะคะ ที่น้อง ROSÉ ได้ร่วมงานต่อเนื่องจาก Tiffany and Co ที่เธอเป็น brand ambassador ระดับโลกในลายเครื่องประดับ ซึ่งปัจจุบันก็มี Alexander Arnold อดีต ซี อี โอ ของแบรนด์ Rimowa มาเป็นประธานเจ้าหน้าที่อาวุโสฝั่งผลิตภัณฑ์แล้วก็การสื่อสารค่ะ โดยล่าสุดตัวน้องเองได้เดินทางมาออกงานนิทรรศการของแบรนด์ Rimowa ที่กรุงนิวยอร์กด้วยนะทุกคน โดยมี ซี อี โอ ของแบรนด์เองให้การต้อนรับแล้วก็ให้เกียรติน้องของเรานะคะ ตัดริบบิ้นเปิดงานแทนตัวเองด้วยนะ อ่ะก็ถือว่าเป็นซีนใหญ่ซีนโตในงานเมื่อวานนี้เลยค่ะ แล้วก็ถือว่าน้องเองก็เป็น main event ของงานเมื่อวานนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
Please.
Look up. Straight ahead. Straight ahead. ROSÉ, straight ahead.
And together once more.